งานปัดเงาเป็นงานจาซาปลาละคลื่นน้ำเป็นงานขาวดำดอกไม้ลูกค้าว่าขอเป็นงานสีจังใดก็ครบใจลูกค้าที่ว่ามาอดนุนกับสร้างพรสบายดียินด,ดีตอนหับขัดซูฮานเพนดาเทตูเดอร์วันนี้ลูกค้าก็นะมาซักซึ่งเป็นลายประคับที่ลูกค้าให้สร้างโตเติมเองงานเดินเสียนล,ลูกค้าว่าซักสดเลยก็ได้เมื่อติดลายแล่ยวเขาก็ลงมือซักเลยเมื่อเวลาผ่านไปสามสัวโมงปลายงานเดินเสียนก็สำเร็จเป็นเทียบห้อยงานนี้เป็นงานซักทับลายเกาแด พะวายุเคลนั่นเป็นลา่เก่าของลูกค้าซึ่งเป็นลา่ประคับทั้งสองตัวเลยโตเติมโดยดอกบัวดอกไม้และขึ้นน้ำงานเดินสิ่นก็จะออบมาประมาณนี้เนาะและจะปลาห้มันตกเก็บประมาณอาทิตย์ปลายหรือสองอาทิตย์เมื่อตกเกล็ดแล้วๆเขาก็มาปัดเงารอบที่สองรอบที่สองนี่ก็จะได้ประมาณนี้งานปัดเงารอบที่หนึ่งนี่ใช้เวลาไปหาชั่วโมงไปลูกค้าว่าพอก่อนและรอบหน้ามาจัดใหมอ่อีกและบางบอนบางชุดนอบอลเทิงบานนี่ เพราะว่าลูกค้าเป็นเปลวงานปัดเงาเนี่เป็นงานยาซาเพราะว่าลูกค้าอดบ่ได้แล้วมาปัดเงารอบริโซ่เนาะซ้างกะได้ไซยาซาปะไวท้ทาเมื่อยาซาซึมเข้าแล้วเขาก็จะมาเขาก็จะมาล่างและลงสีดกบัวเมื่อลงสีดกบัวแล้วแล้วลูกค้าเขาว่าซางโตเตอมีแห่เดเพราะว่ายาักเพิ่มแบกกร่าวให้มันเต็มเขียนเลยเมื่อเวลาผ่านไปสีสมองปลายลายก็สำเร็จไปเทียบห้อย งานปัดเงาเป็นงานด่าซาปลาละคลื่นน้ำเป็นงานขาวดำดอกไม้ลูกค้าวาขอเป็นงานสีจังใดก็ขอบใจลูกค้าที่ว่ามาอุดมนกับสร้างพรจังใดก็ขอฝากผลงานของสางพรไดเดอร์สร้างอยู่หรวมท่าบานอดุดมสินอยู่แถวหองแหมอดุดมสินป์เปิดโทรเปิดแอพหาแปชรสีหนึ่งสามเก่าหาเก่า